พาฝรั่งมาดูมวยเพื่อนๆ <laughs> นี่นะคะเวทีมวย
มาแล้ว มาแล้ว พี่น้องเอ้ย มาแล้วเด้อ
คู่ต่อสู้วิ่งมาชนเข่าเฉยๆ นี่แหละ
เสมอสิงห์นี่เป็นดีกรีแชมป์
หนึ่ง หนึ่งภูสิงห์ หนึ่งภูสิงห์
เป็นศาสตร์ของวงการมวยในจังหวัดศรีสะเกษ ท่านจะมีวลี มีสิ่งดีๆ อ่ะ เชิญอาจารย์
เดี๋ยวอาจารย์จะเพิ่งพูดเนาะ เราจะให้อาจารย์พูดภาษาลาว ภาษาเขมร หรือภาษาไทย
คือท่านถนัดเอายังไง เอา
เอาแล้วครับ เอาแล้ว เสียบไปนิดนึง มา พี่น้องชอบมุมแดงก็เชียร์นวมแดงนะครับ สังเกตที่นวม
เอา นี่ครับ พรสวรรค์ แหม พรสวรรค์ พรสวรรค์ตัวเล็ก มา
นี่คือบรรยากาศของศึกวนาสวรรค์ ปู่สวงซุปเปอร์ไฟท์ เวทีมวยชั่วคราวโรงเรียนวนาสวรรค์ อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษนะคะพี่น้องค่ะ แฮปปี้วาเลนไทน์ มวยดี
โชว์ชุดใหญ่ครับ นี่ครับ โชว์ชุดใหญ่ครับ เวทีมวยของอาจารย์สำราญ ผมนี่อย่าตัวแข็งต้องโต้ครับ แหม เผลอแป๊บเดียวนี่
ครับอยู่ ขอต้อนรับครับ นี่ท่านเสริมศักดิ์ด้วย ท่านนายสถานีรถไฟศรีสะเกษ แล้วก็ท่านดร.ช้าง เมืองขุขันธ์ อภิชารยศรีมาแล้ว ดีเจจอย
ขอต้อนรับท่านด้วยนะคะ ท่านดร.ช้างครับ
ครับ เมื่อวาน โอ้โห ท่านขึ้นมวยไทยเจ็ดสีพระเอกเลยนะ โอ้โห ท่านขึ้นคล้องพวงมาลัย อยู่ครับ ไม่ว่าจะเป็นจีน ไม่ว่าจะเป็นไต้หวัน ไม่ว่าจะเป็นประเทศกาตาร์
กาตาร์ ดูไบสิงคโปร์ด้วย
เกาหลี
ยก 3 ยก 3